สวัสดีค่ะ ออยเองค่ะ วันนี้นะคะ ออยก็จะมาสอนเพื่อนๆตกปลานะคะ แบบละเอียดยิบเลยตั้งแต่ quest เริ่มตกปลาเลยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ มาที่ใจกลางเมืองมิดทาวน์ค่ะ จะเป็นตรง ตลาดนะคะ ตรงนี้ วันนี้ออยเล่นในคอมนะคะ ตรงภาพ skill อาจจะแปลกๆไปนิดหน่อยนะ ก็พอเพื่อนๆเจอคุณเนมูแล้วนะคะ ก็กดไปเลย กดรับ quest นะคะ แล้วคุณเนมูก็จะแจกเป็นเบ็ดตกปลาเลเวลหนึ่งมาให้เราแบบฟรีๆเลยค่ะ โอเค แต่ว่านี่ออยรับมาตั้งนานแล้วเนาะ กดไปที่สองขีดค่ะ ขวาบนนะคะ กดไปที่สวมใส่ค่ะ แล้วก็วิธีการติดตั้งเบ็ดตกปลานะคะ หรือว่าวิธีการติดตั้งชุดใส่ชุดอะไรเงี้ย กดมาตรงนี้ค่ะ จะมีคำว่าหลักทางนี้ หลักแฟชั่น แล้วก็อุปกรณ์นะคะ เพื่อนๆกดมาที่คำว่าอุปกรณ์ค่ะ กดที่เบ็ดตกปลา แล้วก็เบ็ดตกปลาจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ทุกคนกดตรงนี้แล้วกดยืนยัน ท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ติดตั้งเบ็ดตกปลาแล้ว โอเค เลื่อนกลับ ต่อไปนะคะ quest ที่เขาให้เรามาเนี่ยจะเป็น quest ตกปลาหางเสือห้าตัวนะคะ เดี๋ยวออยจะมาตกให้ดู เราตรงนี้นะคะ ตรงเมาส์ออยเนี่ย ให้มันกลายเป็นสีส้ม อ่ะพอเป็นสีส้มเราค่อยกดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นตัวเลขนะ ถ้าถึงห้าสิบนะคะ น่าจะเป็นความลึกหรือความไกลจากฝั่งนะคะ ถ้าถึงห้าสิบเมื่อไหร่ก็คือปลาหลุดนั่นเอง อย่าให้ปลาหลุดส่วนหลอดตรงนี้นะคะ จะเป็นหลอดพลังปลาค่ะก็ถ้าสมมติว่าหลอดหมดก็คือจะตกง่ายขึ้นมากๆ แล้วก็แดงกระพริบแบบนี้นะคะ คือปลาดิ้นค่ะ อย่าเพิ่งกดนะ อืม แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นพลังของเรา ตรงนี้ก็คือกดตรงนี้ได้ต้องพึ่งพลังตรงนี้ค่ะ กดตรงนี้จะเป็นการที่ทำให้พลังปลาลดลงนะคะ เหมือนเป็นตัวช่วยเล็กๆนะคะ ก็เวลาเรากดแบบนี้ถ้าขึ้นไปสุดแบบนี้คือจะไม่ดีนะคะ เบ็ดจะขาดนะ ก็คือต้องให้มันอยู่ประมาณตรงนี้หรือว่าอย่าให้สุดหลอดนั่นเองค่ะ พอพลังเอ่อความไกลความกว้างอะไรตรงเนี้ยเหลือศูนย์ก็คือเราจะตกได้หรือว่าพอพลังปลาหมดเนี่ยจะตกได้เร็วมากๆ เดี๋ยวออยจะทำให้พลังปลาหมดแล้วกดให้ดูนะคะ ถ้าอย่างกดตอนนี้มันจะค่อยๆลดนะเห็นปะจะไม่ได้เร็วนะตอนนี้พลังพลังปลาใกล้หมดแล้วนะคะ ลิ้นพันนิดนึง ใกล้แล้วใกล้แล้วรอพลังปลาหมดอาจจะกดให้ดูเพื่อนๆจะได้เห็นภาพค่ะ โอเค ตอนนี้พลังปลาหมดแล้วค่ะ กดปุ๊บเห็นปะคือจะลดแบบเร็วมากๆเลยค่ะ นี่เราก็ได้ปลาจานมาแล้วนะคะ เท่านี้เองค่ะ เดี๋ยวออยก็ให้ดูอีกหนึ่งรอบนะ ก็คือวิธีการคือทำให้พลังปลาหมด แล้วก็อย่ากดมิดหลอดนะคะ ไม่งั้นปลาจะหลุดนั่นเองค่ะ หรือเบ็ดเราจะขาด เนี่ย กดไปเรื่อยๆ อย่าให้มิดหลอดค่ะ อืม ก็จะได้ปลามาแล้ว การตกปลาง่ายแค่นี้เองค่ะทุกคน แต่ว่า จะบอกว่าบ่อแต่ละบ่อเนี่ย อย่างบ่อเนี้ยจะไม่ได้ปลาแซลมอน มันจะมี quest ให้ไปเก็บปลาแซลมอนอยู่ไปตกปลาแซลมอนมา ก็ต้องไปตกที่น้ำตกซ่อนเร้นที่ออยพาไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นบ่อตรงสะพานทิศใต้ก็จะตกได้ปลากระพงแดงที่เอาไว้มาทำอาหารค่ะเพื่อนๆ ก็แต่ละบ่อเนี่ยจะมีปลาที่เป็น signature แตกต่างกันไปนะคะ ข้อมูลก็จะอยู่ในกลุ่มเอ่อ Chibi Planet Official มีคนทำไว้อยู่สามารถเข้าไป insert ข้อมูลได้ในนั้นนะคะ ก็ อ๋อเดี๋ยวออยจะมาอธิบายเรื่อง status ของเบ็ดตกปลาก่อน อีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆเบ็ดตกปลามีทั้งหมดสี่เลเวลนั่นเองนะคะ ตอนนี้ ก็คุณเนมูนะคะจะขายอยู่ทั้งหมด สาม ระดับค่ะ มีเวลหนึ่งเวลสิบ แล้วก็เวลยี่สิบนะคะ ส่วนเลเวลสามสิบ ที่ออยใช้อยู่ตอนนี้นะคะ จะ drop จากบอสคุณสุดยอด บุญสุดยอดเท่านั้นค่ะ drop จากบอสบุญสุดยอดนะคะ แล้วก็หรือว่าเพื่อนๆที่ไม่ใช่สายตีบอสแบบออยเนี่ย ก็สามารถไปหาซื้อได้ในกลุ่มนะคะ กลุ่ม Chibi Planet ก็ยังมีขายอยู่ แต่ว่าราคามันอาจจะแรงนิดนึงเนาะ เพราะว่า stat มันแบบว่า status เพิ่มขึ้นมาแบบจากเวลยี่สิบ เยอะมากๆเลยนะคะ เกือบจะสองเท่าเลยด้วยซ้ำ ก็ทุกคนออยหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะทำให้เพื่อนๆเข้าใจวิธีการตกปลาในเกม Chibi Planet มากขึ้นนะคะ ออยขอโทษด้วยที่อาจจะพูดงงๆเบลอๆหรือว่าลิ้นพันไปบ้างนะคะ แล้วก็คลิปหน้านะคะก็จะมาสอนทุกคนไปเปลี่ยนอาชีพกันทั้งหมดสี่อาชีพเลย เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะคะ หรือใครอยากให้ออยทำคลิปเกี่ยวกับอะไรทุกคนสามารถ request มาได้ข้างใต้คอมเมนต์เลยนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ